คะพี่อ้อม20เนี่ย
อาจารย์เปิดไฟให้คนถ่ายรูปนะ
ฮะบ่เบียง
เดี๋ยวบอก
กี่ลูก
อาจารย์
หนึ่งลูกไม่ใช่หนึ่งลูก20 บาท แต่ของ
ใช่ค่ะ
แต่ของเยอะมาก
บางคนนะคะ 20 บาทก็อาจจะได้ตุ๊กตาหมี
นี่
บางคนก็อาจจะได้ลูกอม 5 เม็ด
เออ
บางคนก็อาจจะได้ตู้เย็น 20 บาท
บางคนก็จะได้ผ้าถุงแบบนี้ ได้ผ้าถุงแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยว แต่ไฮไลท์ที่สุดอะไรรู้ไหมหนูตั้งแต่สอยไข่มาไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นโชฟา
บางคนก็จะได้ผ้าขาวม้า
บางคนก็จะได้ขาวม้า 20 บาทหนึ่งใบ ใช่ นี่ โชฟา
บางคนก็
บอสคิดได้ยังไง
บางคนก็จะมีกล่องข้าวน้อยค่ะแม่
โอ้กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ อันนี้ก็
จะมีหวดนึ่งข้าว
มันเป็นมิติใหม่พี่นัทมันเป็นมิติใหม่แห่งการจับฉลากสอยดาวคือจริง
อ๋อมัน อ๋อ
ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการทำบุญนะคะ
ใช่
ทุกๆเกิน 20 บาทในการร่วมบุญเนี่ย เราก็ได้คืนอะไรไปให้ทาง
ทาง
ญาติ
ใช่
ทางญาติโยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ญาติโยม
เพราะว่าเรามาช่วยวัดเนาะนะคะ ก็แล้วแต่บุญใครสะสมบุญไว้เยอะก็อาจจะโชคดี
ชอบได้โชฟา
ใครสะสมบุญได้น้อยก็อาจจะได้มาม่า
เออ
ได้ขนมได้ลูกอมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ปลากระป๋องมีไหมปลากระป๋องมีไหม
ก็จะ มี
โอ้นี่แต่ว่าเยอะมากนะเนี่ย
ของรางวัลเยอะนะคะ
เยอะมาก ฮะ โอ้สาธุพระอาจารย์ให้ขนมอีกต่างหาก
อันนี้มากินใช่ไหมคะไม่ใช่รางวัลสอยดาว
ให้มากินดิมีหมอนด้วย
มีหมอนด้วยค่ะ 20 บาท
20 บาทมีหมอน มีชามมีสาดมีเสื่อมีตู้เย็นกี่คิววะพี่อ้อ
มีครกมีสากด้วย
ฮะ มีครกมีสากด้วยป๊าดอย่าอย่าอย่าพี่ใหญ่ได้ถือตัวนั้นเลยมันไม่เหมาะสำหรับพี่เลยฮะ
ก็มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
20 บาทครับ CF ได้
CF ได้ 20 บาท FC พรุ่งนี้
CF ได้แต่จะได้ไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่
CF บัตร 20
CF บัตรได้นะคะ แต่จะได้ไหม
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแนวความคิดให้ FC พร้อมไป
แล้วถ้า FC พี่นัทได้แล้วทำไงส่งไงอ่ะ
เออ ส่งไงล่ะเนี่ย
ส่งได้แต่ว่าค่าส่งจ่ายตามจริงนะคะ
ใช่เออ
เราเป็นธุระจัดส่งให้ได้หมดเลย
เออ ใช่
แต่ว่าลูก FC จะต้องจ่ายค่าส่งตามจริง เพราะว่า
เออโอเค
เงินมัน
กินกาแฟไหมกาแฟสดไหม
อ๋อ
เพราะว่ารายได้
บ่เป็นอย่างเจ้าค่ะ หนูไม่กินกาแฟบ่เป็น
รายได้ทั้งหมดเราไม่หักเนาะพี่นัท
แต่คนในรถกิน <laughs> รายได้ไม่หัก
รายได้เราไม่หักค่ะ
อันนี้ก็20
อันนี้ก็20
รายได้เราไม่หัก หักเข้าวัดเต็ม
รายได้เราไม่หักค่าใช้จ่ายเข้าวัดเต็มเลยค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้า
สาธุ
FC ท่านไหนได้แล้ว อยากให้จัดส่งให้จัดส่งให้ได้นะคะ แต่ว่า FC ต้องรับผิดชอบค่าจัดส่งตามจริงเลย
ค่ะ ใช่ สาธุบุญกับพี่ด้วยนะ บอสนะบอสนี่ก็ตุ๊กตา
หลากหลายนะคะ
ใช่
ตาเล็กนี่ก็เยอะนะ
ตุ๊กตาเล็กก็เยอะ
ตุ๊กตาเล็กก็เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่รางวัลเดี๋ยวโชว์โชว์
โชว์ลงมา โอ้ นี่ก็20นั่นแม่เขาขนออกมา นี่ก็ 20
พัดลม 20 กว่าตัวค่ะ
พัดลม20กว่าตัว
22 ตัว
20เหมือนกันค่ะ โอ้โห นี่นี่นี่ของเด็กก็มี
นี่นะคะ เราไปซื้ออยู่ข้างนอกก็หลายร้อยเนาะ
ใช่
แต่พรุ่งนี้เราอาจจะได้ในราคา 20 บาท
คือเอาง่ายๆอ่ะเนาะบอสเนาะ ได้ของกลับบ้านติดมือทุกคน
บ้านติดมือ
ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ก็ได้
อันนี้ก็ 20
ป๊าด นี่นี่นี่ไม้กวาด
20 ค่ะ
นี่
ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่บอสไปเลือกของเองเหรอ
ก็ชุมชนร่วมบริจาคมาด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งทางเราเอามาสมทบด้วยค่ะ
โอ้ นี่นี่นี่ เอาของดีๆ ทั้งนั้นเลย
ใครไม่มีรถนะ
ลุ้น
20 บาท ขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ
โอเค โอเค โอเค
เคลียร์ที่จอด เคลียร์ลานจอดรถที่บ้านไว้เลย
เออ โอเค
แม่บอกว่ารางวัลใหญ่สุดคือโบสถ์กับศาลา
ป๊าด
จับได้มายกไปเลย
เอางั้นเลยบอบอส
หยอกนะคะ
หยอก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 
แซว
หยอกอ่ะ
20 หมดเลย
20 บาท ก็พี่นัทมาวันนี้นะ FC ก็ต้องมาช่วยบอสเนี่ยแหละ เช็คของนะคะ เพราะว่าคนไม่เยอะเนาะบอสเนาะ
ใช่
เราก็ช่วยบุญกันไป อ๋อ พี่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนู่น
มี มี มี
บ้านนะ
มี
ป๊าดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวพี่นัทขอทำงานก่อนเด้อนะคะ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ